ชีวิตนี้ต้องลองสักครั้ง กล่องสุ่มอาหารอินเดีย เราเคยเห็นคนอินเดียทำอาหาร ทั้งใช้เท้าบดบดขยี้ขยี้ใช้จุกุแลปั้นแป้ง แล้วเอาลงไปทอด เป็นทุกคนจะซื้อกินไหม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ขนมที่อยู่ในกล่องนี้ ไม่รู้เลยว่าจะได้กินอะไรบ้าง อย่างแรกที่สุ่มได้ เป็นขนมหน้าตาแบบนี้ เพิ่งแกะออกจากกล่อง แล้วนี่ลายนิ้วมือใครเต็มไปหมด พอฉีกมาก็น่ากินนะทุกคน แต่กินนี่ไม่ไหวเลย เหม็นเขียวมาก กินไปก็หวานหวานละลายในปากเหมือนกินสายไหม แล้วมีรสขิงลอยตามเข้ามา เหมือนกินของหวานเผ็ดๆ กินแล้วมันจะกระจี้ อันต่อไปกล่องขาดหลุดลุ่ย ใครแกะมาให้เนี่ย ข้างในเป็นซองๆ แค่ดมกลิ่นยังขนาดนี้ กลิ่นเหมือนถุงเท้าเลย เขาบอกว่าให้ชงใส่น้ำแล้วกิน มันไม่มีรสชาติอะไรเลย มีแต่กลิ่นถุงเท้าลอยอยู่ในปาก อันนี้ไม่ไหว สาธุขอกินดีๆเถอะ เฮ้ย อันนี้หน้าตาดี เป็นเส้นเล็กๆ เหมือนมาม่าบดเค็มๆ เผ็ดๆ เครื่องเทศ แต่ก็ต้องล้วงมาเจอนี่ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวด้วยนะหน้าตามันแปลกๆไหมทุกคน ต่อไปอันนี้ มีเขียนว่าไซรัปด้วยน่าจะอร่อย เปิด